สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านวันนี้ไปรษณีย์ไทยเปิดรับสมัครแล้วนะครับ สิบห้า อัตรา เจ็ด กลุ่มคุณวุฒิ ไม่ต้องผ่านภาคกของกพ ใครสนใจรับฟังนะเราคุยเฉพาะสาระสำคัญนะครับ ซึ่ง เจ็ด คุณวุฒิที่ว่าเนี่ยนะครับแล้วก็รวมทั้งสิ้น สิบห้า อัตราเนี่ย เขาแบ่งเป็น เจ็ด กลุ่ม ส่วนใหญ่ตำแหน่งที่ หนึ่งถึงหก ท่านดูตามตารางที่ผมขึ้นหน้าจอให้เนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับปริญญาตรีวิศวกรรมนะครับ แล้วก็คุณวุฒิอื่นๆตามแต่ละตำแหน่ง ถัดมาจะเป็นสังกัดนะครับที่ปฏิบัติงาน แล้วก็ช่องถัดมาเป็นอัตราว่างซึ่งรวมแล้วเนี่ยสิบห้าอัตรา ใครที่มีวุฒิปวสนะครับท่านอยู่กลุ่มที่เจ็ดถ้าท่านจบสาขาวิชาช่างก่อสร้าง ท่านก็สมัครได้เห็นไหมเปิดกว้างนะครับ ส่วนถัดไปก็เป็นเรื่องของคุณสมบัติทั่วไปซึ่ง เขาจะรับทั้งคน คนนอกและคนในหมายถึงว่าพนักงานของเขาที่สนใจก็สมัครได้ ส่วนคนนอกนะครับบุคคลทั่วไปก็สมัครได้เช่นเดียวกัน สาระสำคัญเกี่ยวกับคุณสมบัติก็คือสัญชาติไทยนะครับอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่เกิน สามสิบห้า ปีบริบูรณ์นับถึงวันปิดรับสมัคร เว้นแต่ผู้สมัครสอบคัดเลือกซึ่งเป็นพนักงานหรือลูกจ้างของ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดตรงนี้ก็ ไม่มีเรื่องของ อายุที่บังคับไว้นะครับเขาบังคับไว้เฉพาะภายนอกนะครับ ถัดไปก็คือคนที่ไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับ ท่าน เป็นทหารกองประจำการมาแล้วเนี่ยท่านก็ต้องมีหลักฐานนะครับหรือว่าใครที่จับฉลากได้ใบดำอย่างเนี้ยนะครับก็ต้องมีหลักฐานมาแสดงนะครับ ถัดไปที่สำคัญก็คือเรื่องของ คนที่เป็นพนักงานลูกจ้างของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนอกจากจะต้องมีคุณสมบัติ ตามข้อหนึ่งข้อสองแล้วท่านต้องดูเงื่อนไขเพิ่มเติมนะเช่น ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งสูงกว่าพนักงานระดับเจ็ดหรือเทียบเท่านะครับ แล้วข้อสองคือเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับการบรรจุหรือปรับวุฒิให้ดำรงตำแหน่งคุณวุฒินี้มาก่อนอย่างนี้เป็นต้น ต้องดูเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนภายนอกตรงนี้ไม่เป็นไรนะประชาชนทั่วไปไม่เกี่ยวนะครับก็ดู เกี่ยวกับคุณสมบัติทั่วไป ถัดไปจากนี้ก็เป็นเรื่องของ การสมัครซึ่งเขา สมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ จนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ผู้สมัครต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์ ดอท คอม นะ ซึ่งเดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้นะครับ เข้าไปเลือกหัวข้อสมัครงานอ่านขั้นตอนให้ดีนะ แล้วก็เลือกคุณวุฒิที่ต้องการสมัครสอบที่แบ่งเป็นเจ็ดกลุ่มเมื่อกี้นะครับ พอท่านเลือกเสร็จแล้ว ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ การชำระเงินก็ปริ้นแบบฟอร์มการชำระเงินนะครับ ในกระดาษ เอ สี่ เสร็จแล้วก็ชำระเงินค่าสมัคร สามร้อย บาทที่ เคาน์เตอร์ของที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า ถึง สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ เราจะสอบไปรษณีย์ก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะ เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ตรวจสอบสถานะการชำระเงิน ถ้าผู้สมัครชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบสถานะการชำระเงินหลังชำระเงินแล้ว สาม วันทำการ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์เดียวครับ แต่รอให้พ้น สาม วันทำการก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผู้สมัครสอบที่ชำระเงินอะไรเสร็จสรรพเนี่ย ก็สามารถเข้าไป พิมพ์บัตรประจำตัวสอบได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นไปนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะ ติดปัญหาตรงไหน สามารถติดต่อฝ่ายทรัพยากรบุคคล บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด แปด ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เวลาก็ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ถึง สิบหก สามสิบ เท่านั้นนะ ต้องติดต่อโดยตรงนะ อย่าไปผ่านใครนะครับ อย่าหลงเชื่อผู้ใดนะ เงื่อนไขการสมัครท่านสอบเนี่ย ท่านก็เลือกแค่หนึ่งคุณวุฒิเท่านั้นนะครับ จะเลือกหลายอย่างไม่ได้นะครับ การประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบก็จะประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า ก็ที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์โพสต์ ดอท คอม นะครับ ที่ผมแนบให้ท่านไว้ ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ถัดไป ทีนี้มาดูหลักสูตรการสอบนะครับ เขาจะสอบความรู้ความสามารถ โดยวิธีการสอบข้อเขียนซึ่งแบ่งเป็น สอง วิชาดังต่อไปนี้คือวิชาที่หนึ่งคือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง ก็ใครที่สมัครคุณวุฒิไหนตำแหน่งไหนก็ต้องดูตำแหน่งที่ตัวเองสมัครนะครับ แล้วสองคือวิชาความรู้ความสามารถทั่วไป และการสอบ ความเหมาะสมกับตำแหน่งหรือวิธีการที่เราคุ้นชินว่าสอบสัมภาษณ์เนี่ย ก็จะดูจากท่วงทีวาจาบุคลิกและความเหมาะสมที่จะปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่นะครับนั้นๆแต่ว่า จะสอบสัมภาษณ์เนี่ยท่านต้องผ่านนะครับ ต้องผ่านการสอบข้อเขียนก่อนนะครับ ตามเกณฑ์ที่กำหนดนะ หลักฐานแสดงตนนะครับในการสอบข้อเขียนท่านต้องปริ้นนะครับเป็นบัตรประจำตัวสอบออกมาก่อนนะแล้วก็ ผู้สมัครต้องติดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาสีดำขนาด หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ถ่ายไม่เกินหนึ่งปีนับถึงวันปิดรับสมัคร พร้อมกับลงลายมือชื่อในบัตรประจำตัวสอบให้ครบถ้วนนะครับ ที่สำคัญข้อสองท่านก็ต้องมีนะสำคัญเลยคือบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวข้าราชการหรือบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐ หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ซึ่งมีรูปถ่าย มีชื่อนามสกุลมีลายมือชื่อ และมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักระบุชัดเจนนะครับต้องใช้ฉบับจริงนะ นี่วันสอบข้อเขียนต้องนำไปนะครับทั้งสองอย่าง ส่วนวันสัมภาษณ์เอาอะไรไปบ้าง ก็ต้องดูว่าท่านผ่านสอบข้อเขียนหรือเปล่าพอผ่านเสร็จแล้วนะครับวันสัมภาษณ์ท่านค่อยเตรียมก็ได้นะ ถัดไปมาดูนะครับเกณฑ์การตัดสินเนี่ย ผู้สมัครสอบคัดเลือกต้องเป็นผู้ได้คะแนนความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ ความรู้ความสามารถทั่วไปไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบและคะแนนความเหมาะสมกับตำแหน่งหรือว่าสัมภาษณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบนะครับ เมื่อรวมคะแนนความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง ความรู้ความสามารถทั่วไปและความรู้ความ และความเหมาะสมกับตำแหน่ง ก็คือคะแนนสัมภาษณ์เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย จะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบจึงจะเป็นผู้สอบคัดเลือกได้นะครับ เขาก็จะเรียงลำดับนะครับคนที่ลำดับดีกว่าก็อยู่สูงกว่านะครับ ทีนี้นะครับจะขึ้นบัญชีนี้ไว้สองปีนะนับแต่วันประกาศนะครับถ้ามีการสอบอย่างเดียวกันอีก และมีการประกาศผลสอบคัดเลือกใหม่แล้วบัญชีนี้ก็ยกเลิกนะครับ ต่อไปสำคัญสุดท่านดูว่า ท่านจะสอบตำแหน่งไหน ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างเนี่ยถ้าใครจะสมัคร รหัสวุฒิคุณวุฒิที่ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะสังกัดฝ่ายพัฒนาโซลูชันดิจิตัลส่วนระบบฐานข้อมูลดิจิตัลซึ่งรับสองอัตราเนี่ย คนที่จบ ปริญญาตรีวิศวกรรมเนี่ยอัตราเงินเดือนก็จะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แปดร้อยเก้าสิบ แต่คนที่จบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์ก็เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่เท่ากันนะครับดูให้ดีนะ วิศวกรรมจะสูงกว่านะครับ คุณสมบัติเพิ่มเติมเขาต้องการอะไรบ้างเห็นไหมก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ โปรแกรมต่างๆนะครับ วิชาที่สอบเห็นไหมครับดอกจันสามดอกเลยนะสอบอะไรบ้างเนี่ย ถ้าเป็นความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับใช้เวลาสอบสามชั่วโมงคะแนนสองร้อยคะแนนเห็นไหมครับ ก็เป็นวิชาการจัดการฐานข้อมูลโดยใช้โปรแกรมจัดการฐานข้อมูล Oracle นะครับแล้วก็ Microsoft ต่างๆเป็นต้น แล้วก็วิชาโครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึมนะครับ ส่วนความรู้ความสามารถทั่วไปก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน ส่วนความเหมาะสมกับตำแหน่งคนที่ผ่านสอบข้อเขียนแล้วเนี่ยเขาก็จะสัมภาษณ์พิจารณาท่วงทีวาจาบุคลิกลักษณะและความเหมาะสมที่จะปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่ก็อีกร้อยคะแนนนะครับ สองร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ อ่าทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านละ ต้องดูคุณสมบัติของท่านว่าท่านสอบในกลุ่มคุณวุฒิไหนได้ สมัครได้เสร็จปั๊บท่านก็ไปดูนะครับว่า แต่ละตำแหน่งแต่ละคุณวุฒิเนี่ยเขาจะสอบอะไรบ้างท่านก็เตรียมตัวตามนั้นนะครับนี่คือข้อแนะนำของผมนะครับแล้วผมก็ยกตัวอย่างในรหัสคุณวุฒิศูนย์หนึ่งให้ท่านนะครับ ส่วนเพิ่มเติมท่านดูตามลิงก์นะ มีเว็บไซต์มีประกาศชัดเจนเตรียมตัวให้ดีนะครับใครเตรียมตัวได้ดีก่อนก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ก่อนคนอื่นละนะครับขอให้ทุกคนที่ตั้งใจสอบไปรษณีย์ครั้งนี้ สอบได้ทุกคน ขอบคุณที่ท่านกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ